สวัสดีตอน บ่ายของวันที่ ยี่สิบเก้า จ้ะ น้าเนี่ยพากันมานั่งดื่ม ที่ที่ในเมือง เนาะ
Men du kanske inte känner någonting.
เพราะว่าเดี๋ยวจะรอเวลาที่จะไปซื้อเนื้อ เดี๋ยววันนี้เนี่ยน้าจะไปกินข้าวบ้านลูกสาว แล้วก็เราจะกินหมูกระทะกัน แล้วก็เลยน้าบอกลูกสาวว่าเดี๋ยวน้าเนี่ยจะซื้อเนื้อกับซื้อเอ่อหมูสามชั้นไป ก็เลยว่าต้องเข้ามาในเมืองเนาะมาซื้อแต่พอทีเนี้ย
Köpa med några öl också faktiskt. Om du ändå är där nere.
วันนี้อากาศดีเลยพากันเข้ามาเร็วหน่อย แล้วก็หาเดินเล่นสักพัก แล้ว ก็หานั่งดื่มสัก
Det finns ju system där nere på Hötorgshallen.
หน่อย แล้วก็เดี๋ยวค่อยแวะไปซื้อ เนื้อ แล้วก็ค่อยไปบ้านลูกสาวเลยหรืออะไรอย่างงี้
Jag köpt några öl med.
แล้ว เดี๋ยวว่าจะลอง
Jag kan tänka mig att han redan har köpt
ทำไก่ซอสเกาหลีอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้จะออกมาหน้าตาไงแต่สั่งลูกสาวไว้อยู่ว่าให้ซื้อไก่ทอด
visat
เค เอฟ ซี เอาไว้แล้วก็เดี๋ยวไปทำซอสเอง แวะมาดูของสวยๆงามๆที่ร้าน Chanel จ้ะน้าก็มีใบหมายตาไว้อยู่หลังจากที่ใบนั้นที่หายไปเนาะ ก็ต้องมาหาใหม่ อืม เพื่อความสบายใจของตัวเองอะไรอย่างนี้อ่ะแต่ว่า อืม แถวยาวมาก ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ แต่คิดเอาไว้แล้วแหละถ้าเกิดว่าจนถึงสองโมง สองโมงสิบห้าแล้วอ่ะยังไม่ได้เข้านะก็คงจะไปแล้วแหละไว้ค่อยมาดูเอาใหม่เนาะ แล้วดูสองหนุ่มของน้าไปยืนอยู่ไกลๆอ่ะดูว่าเขาจะอดทนกับน้านานได้แค่ไหนเนาะถ้าเกิดว่าเขาทนได้จนถึงเวลาที่น้ากำหนด ก็ก็ถือว่าดีแต่ถ้าทนไม่ได้ก็คงไปหานั่งรอดื่มรอน้าอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งแหละ ยังไงในปีนี้สีเมทัลลิกกำลังมาแรงเหรอ เห็นมีสีอย่างเงี้ยหลายรุ่นมาก ไม่สวยเลยอ่ะ ได้มาแล้วหนึ่งถุงอย่างตั้งใจ ก็คือตั้งใจโดยเฉพาะเนี่ยจ้ะอ่ะทีนี้ไปต่อซื้อเนื้อกันเนาะ ซื้อเนื้อซื้อหมูไปกินปิ้งบ้านลูกสาว ดูสิวันนี้อากาศดีดี
Vill du också ha eller?
แต่ก็ยังมีลมเย็นๆนะ ไปบ้านลูกสาวกันทีนี้ โอ้คนออกมาตากแดดเยอะเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวกรอบบอสอ่ะ
Mm. Här nere, här nere har vi spelat minigolf tror jag någon gång. Inte vi, men jag. Det är fint där ute.
อืม
Faktiskt.
เอ้านี่มันจะข้ามแม่น้ำแล้ว
Och det, det är jättenära stan och liksom grönt och fint.
อืม
Kolla här. Häftigt. Nu sugen på att ha båt.
อื
Tänk dig köra båt ut och sen fiska här ute.
ม เมารถเลยเมารถเมาเรือเลย
ไม่เมาหรอก Det är ingen våg alls.
Det är jävla mycket folk som är ute och badar och solar och grejer.
อืม
Nej, tänk på de där husen, alltså balkongen, vilken utsikt de har.
อืม
Fint.
Där borta är Joes gamla arbetsplats. Posten, Tomteboda.
Ja, det är lugnt.
นี่ ได้เวลากินกันแล้วจ้า นั่งกับพื้นเลยนะ เพราะว่าที่มันของมันเยอะมาก
ไปไปถ่ายกันอีกเมื่อไหร่
กิมจิถ้วยใหญ่เลย
Och så öppet här och så blåser det ut.
อืม
Och folk utanför bara.
อ๋อ แล้วก็มีไก่ซอสเกาหลีอะไรนั่นด้วยนะทำเองแต่ไก่นะสั่งมาจาก
อะไรนะ Efter skolan.
เค เอฟ ซี
เออ
แล้วก็มีตับเนาะ
ไม่งั้นไม่ไปด้วยกันเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวไงนะ ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
tjugo år äldre än mig, men, men,
ได้ของขวัญ
men du vet, de snackar ju bara liksom så här, du vet,
พรุ่งนี้วัน แม่เนาะ อันนั้น
fotboll och brudar liksom.
คว่ำ แล้วอ่ะ
Och kan ingenting.
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า อันนี้ได้จาก ลูกสาวเนาะ
Alla är jätte.
นี่แกะออกมาแล้วหน้าตาน่ากินมาก เป็นโดนัทเนาะ แล้วก็สตรอเบอรี่ อะไรนั่นแหละ หลายอย่าง หลายอย่าง สวัสดีตอนกลางวันของวันอาทิตย์ที่ สามสิบ จ้ะ มื้อเที่ยงของน้าเนาะ วันนี้เป็นพายแช่แข็ง ส่วนของเดนนิสเนี่ยเขากินเป็น เอ่อ ฟาลูคอไส้กรอกอันใหญ่เนาะ กับมักกะโรนี แล้วก็ดื่มเป็นโค้ก เหมือนกันทั้งคู่จ้ะ หลังจากที่ไปกินบุฟเฟ่มา แล้วก็ไปกินปิ้งย่างบ้านลูกสาวมา น้ำหนักขึ้นพรวดพราดมาก ก็เลยวันนี้เอาเบาๆเนาะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้น้าไปกินข้าวบ้านเพื่อนที่ทำงานอีกไง คือปาร์ตี้หนักมากช่วงนี้ ไม่ใช่แบบว่าดื่มนะจ๊ะ ปาร์ตี้อาหารจ้ะ หนักมากช่วงนี้ อ่ะ เดี๋ยวไงขอตัวไปกินมื้อเที่ยงก่อนนะจ๊ะ มื้อเย็นของน้าจ้ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่เนาะ กะหล่ำปี ราดข้าว ปลาเค็มที่ซื้อมาวันก่อน แล้วก็แกงส้มแตงกวา เอ่อ ตัง <laughs> ไม่ใช่แตงกวาสิ แกงส้มเปลือกแตงโมกับ เอ่อ ปลากระป๋อง ส่วนเดนนิสเนี่ยกินของที่เหลือเมื่อเมื่อเที่ยง
Som vanligt.
ก็คือมักกะโรนีกับ เอ่อ ไส้กรอกกันใหญ่เนาะ แล้วก็ลูกชายก็กินของที่เหลือเมื่อวานกับ เอ่อ ผัดวุ้นเส้น ของที่เหลือเมื่อวานก็จะเป็น
Förrgår kanske.
เอ่อ อะไรนะ คะน้าหมูกรอบ อืม ยังไงเดี๋ยวนะ ขอตัวไปกินมื้อเย็นก่อนนะจ๊ะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด จ้า มื้อเช้าของน้าวันนี้เลยเนาะ มาม่า รสเป็ดพะโล้ กาแฟเย็น เอ่อ วิตามินซี เพราะความที่ว่าเดี๋ยววันนี้มื้อเย็นไปกินข้าวบ้านเพื่อนที่ทำงานไง ก็เลยลองท้องเอาไปก่อนตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวมื้อเที่ยงก็หาอะไรเบาๆกินเนาะ จะได้ไปกินที่เขาแบบว่า ก็ไม่ได้ว่าจะกินเยอะขนาดนั้นหรอก แต่เหมือนอย่างว่าเพราะน้ากินหนักมาหลายวันต่อๆกันแล้วไง สวัสดีจ้ะ สวัสดีตอนเย็นของวันที่ สามสิบเอ็ด นะ ที่น้าบอกให้ฟังว่าตั้งใจว่าจะไปกินข้าวบ้านเพื่อนที่ทำงานตกลงเป็นยังไงล่ะ เอ้ย เอ่อรถไฟไม่ไป คือมาแต่แรกอะน้านั่งรถเมล์มาลงสถานีรถไฟบ้านน้าอยู่แล้วใช่ไหมเสร็จแล้ว พอมาถึงเนี่ยรถไฟจะมาอีกสองนาทีแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นสิบห้านาทีนะก็รอไปก็ โทรหาคุยกับเพื่อนคนที่จะขับรถไปนะน้าจะไปด้วยกันกับเขาไงบอกเออเธอฉันอาจจะไปสายนะเพราะว่าเดี๋ยวฉันดูก่อนว่ารถไฟจะมาไหมเสร็จแล้วมันก็มาจริงๆพอมาจริงๆแล้วเป็นไงนะก็ขึ้นรถไงจ๊ะพอขึ้นรถแล้วเป็นไง เออเดี๋ยวรถคันนี้เนี่ยจะจอดตรงที่สถานีหน้านะพวกเธอต้องเปลี่ยนรถไปคันใหม่ เอา น้าเลยแบบ พอพอน้าล้มเลิกน้าไม่ไหวเพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมน้าอาจจะไปติดอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งที่ทางไปในเมืองแล้ว <laughs> แล้วไม่รู้ไปถึงเพื่อนเมื่อไหร่ทำให้เพื่อนต้องไปสายอีกอะไรอีกไงเลยบอกพวกเธอไปไปโดยที่ไม่ต้องมีฉันไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวฉันจะรอรถกลับบ้านละ ซึ่งรถที่จะกลับบ้านเนี่ยมาอีกสามนาทีถือว่าโอเคหน่อย เอ่อหวังว่ามันคงจะมาตรงเวลานะส่วนคนที่อื่นๆที่เขาจอดลงป้ายเนี่ยข้างแท่น เขาก็รอที่จะไปรถไฟคันถัดคันถัดไปอะนะ คือถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้อะไรที่จริงๆว่าไปบ้านเพื่อนมันก็สำคัญแหละแต่อะไรที่แบบว่าเลื่อนไปได้ก็ก็อย่าไปผจญภัยเอาข้างหน้าเลยซึ่งพอถ้าเกิดยิ่งไปไกลเท่าไหร่เดี๋ยวบางทียิ่งจะกลับยากขึ้นเท่านั้นนะจ๊ะอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดรถไฟไม่มาอย่างน้อยๆถ้าเกิดเดนิสเขาเสร็จธุระของเขาแล้วเนี่ยน้ายังให้เขามารับที่ที่ตรงนี้ได้ไงมันก็ใกล้มาหน่อยเนาะ อืมรถไฟผ่านพอดี อ่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันตอนเจอกันจ้า สวัสดีตอนเย็นของวันที่หนึ่งมิถุนาจ้ะวันที่หนึ่งมิถุนาแล้วอ่ะ จะเข้ามาแล้วครึ่งปีวันนี้บ้านน้าทำ แฮมเบอร์เกอร์กินกันเนาะ ทำเองแต่เนื้อเนี่ยซื้อมาสำเร็จรูปมาเป็นก้อนอยู่แล้วมาถึงก็ไม่ย่างเลย เนี่ยน้ำลายไหลแล้วเนี่ยอยากกินหลายวันแล้วแฮมเบอร์เกอร์ก็นี่จ้าเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวอะไรแก แล้วก็เดี๋ยวเอาขนมปังประกบเลยนี่น่ากินเนาะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวได้ไปทำงาน ได้เวลาไปทำงานแล้วจ้า โอ้โหแดดดีมากเลยอะ แต่ก็ยังต้องใส่เสื้อผ้าเยอะอยู่ดีเนาะเพราะนะเลิกงานตอนเช้าเดี๋ยวมันก็จะหนาวจนเกินไป แต่จริงๆแล้วตอนเนี้ยอากาศดีมากเลยนะ ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนจริงๆคือใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวเนี้ย เอ่อ สำหรับน้านะค่อนข้างจะ สบายแต่ถ้าเกิดว่า ของบางคนเนี่ยแค่ใส่สเวตเตอร์ข้างในตัวเดียวก็พอแล้วแต่นี่ของน้าเนี่ยทั้งสเวตเตอร์ข้างในแล้วก็แจ็คเก็ตด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวยังไง ไปทำงาน สามคืนจ้ะเริ่มนะคืนวันอังคารพุธแล้วก็พฤหัสออกกะอีกทีเช้าวันศุกร์แล้วก็หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ แล้วตอนนี้เนี่ย น้ากำลังคิดทำการใหญ่อยู่ แต่ยังไม่รู้ว่าสำเร็จผลหรือเปล่า ก็คือ เดี๋ยวถ้าเกิดสำเร็จยังไงเนี่ยค่อยมาบอก การใหญ่ของน้าคือใหญ่มาก <laughs> เออจ้ะเดี๋ยวยังไงเอาไว้คุยกันตอนเจอกันเนาะ